สามเคล็ดลับครับในการโกงอายุให้หน้าเด็กตลอดปีทำยังไงวันนี้หมอแจ๊คกี้มีคำตอบครับข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองครับคนนอนน้อยเนี่ยหน้าก็จะโทรมหน้าก็จะแก่ครับแต่ถ้าคุณนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะครับก็ทำให้คุณเนี่ยหน้าเด็กหน้าใสได้นะครับ ข้อที่สองครับก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับเมื่อเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายก็จะมีการเผาผลาญพลังงานครับขับของเสียแล้วก็ทำให้ร่างกายเราครับเพิ่มระบบไหลเวียนด้วยครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงกระปรี้กระเปร่าและทำให้เราหน้าเด็กด้วยนะครับ และข้อที่สามครับก็คือการที่เราครับเป็นคนอารมณ์ดีครับไม่เครียด การที่เรามาผ่อนคลายนะครับจากความเครียดอย่างวันหยุดอย่างเงี้ยผมก็พาครอบครัวมาเที่ยวครับมันช่วยให้เราครับมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นและทำให้เราไม่แก่ด้วยนะครับ ใครคิดว่าสามเคล็ดลับนี้ทำได้ครับพิมพ์ว่าทำได้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับหมอแจ๊คกี้มีคำตอบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ